สวัสดีค่ะ เนยจาก TerraBKK ค่ะ วันนี้นะคะเนยจะพาทุกคนนะคะมาสัมผัสกับมุมใหม่ๆ ที่ทำเลสาทรค่ะ เพราะว่าเราจะมาพิสูจน์ศักยภาพของทำเลสาทรกันกับคำถามที่ว่าทำเลคอนโดมิเนียมที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงภาพของสาทรนะคะ ทุกคนก็จะมองเห็นภาพที่เป็นพนักงานออฟฟิศสวมสูทผูกไทเดินกันให้ขวักไขว่เป็นประจำเลยใช่ไหมล่ะคะ และแน่ล่ะค่ะพอได้เห็นเป็นภาพนี้นะคะ เพราะบริเวณสาทรหรือว่าทำเลแห่งนี้เนี่ยเขาเป็นบริเวณแหล่งงานขนาดใหญ่ของกรุงเทพค่ะ จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ มากมายสำนักงานนะคะ รวมไปถึงบริษัทข้ามชาติ และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นบริษัทสัญชาติไทยใหญ่เล็กเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงพื้นที่บริเวณทำเลแห่งนี้แล้วก็เรียกได้ว่าจะมี supply ออฟฟิศนะคะประมาณ สอง ล้านตารางเมตรเลยทีเดียว ถ้าจะให้เนยเปรียบนะคะทำเลสาทรเป็นคนแล้วก็เรียกได้ว่าเปรียบเหมือนนักธุรกิจเต็มตัวเลยล่ะค่ะ และด้วยเหตุผลนี้เองค่ะ ก็เลยทำให้เนยเนี่ยจะมาหาพี่ๆที่ทำงานแถวออฟฟิศแถวนี้ค่ะ เพราะเนื่องจากเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่มีพนักงานออฟฟิศเยอะแยะมากมายเนยก็เลยจะมาสอบถามพี่ๆแถวนี้นะคะว่าทำเลคอนโดมิเนียมที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้าง และบริเวณสาทรแห่งนี้นะคะ ตอบโจทย์กับการทำงานของพี่ๆเขามากน้อยเพียงใดค่ะ คุณคิดว่าทำเลคอนโดมิเนียมที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้าง
มี บี ที เอส เซเว่น
อืม
ร้านอาหารสะดวกซื้อประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใกล้ตลาดค่ะ
อืม ก็น่าจะคล้าย ๆ กันเนาะ แต่ด้วยความที่ถ้าเป็นคอนโดอะ เราจะขายได้มันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบ ๆ มีตลาด มีคมนาคมที่สะดวก ติดทางด่วน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็จะต้องเน้นทางด้านการขนส่งอะค่ะ คมนาคม การเดินทางที่สะดวกสบายอะไรพวกนี้อะฮะแล้วก็ร้านอาหารตลาด
อืม
คือแบบครบวงจรพวกเนี้ยค่ะมันจะได้ครอบคลุม
ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของอยู่กลางใจเมือง สะดวกต่อการอ่าเดินทาง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน อย่างเช่นอ่าฟิตเนสหรืออ่าสระว่ายน้ำฮะแล้วก็มีที่จอดรถ สิ่งสำคัญน่าจะเป็นพวกร้านค้าที่ที่จะต้องมีอย่างเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็หรือร้านอาหารทั่วไปที่หากินได้สะดวก
สิ่งสำคัญที่ดีควรจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมือนมีสวนสาธารณะหรือต้นไม้มีความสดชื่นของธรรมชาติส่วนหนึ่งและก็มี
ค่ะ
transportation ที่สะดวกสามารถที่จะไปเอ่ออะไรไปเดินทางใกล้ๆได้รวดเร็วโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัวของตัวเองอย่างนี้แล้วก็มีร้านค้าที่ดี
ทำเลสาทรตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคุณหรือไม่
คิดว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าใกล้ บี ที เอส แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนคนเยอะใกล้ออฟฟิศด้วยค่ะค่ะ
น่าจะคล้ายๆกันมั้งเพราะว่าแถวเนี้ยมันก็ติดทางด่วนเยอะด้วยใช่ไหมทางด่วนสีลมบางรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่แบบให้คนเลือกได้ตัวหนึ่งเหมือนกัน
มันก็ตอบโจทย์นะ แต่ถามว่าการจราจรอะมันก็หนาแน่นเกิน ก็ถ้ามีรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็สะดวกขึ้น
ผมคิดว่าเอ่อทำเลสาทรเนี่ยเป็นทำเลที่ดีเลยครับ แต่ว่าเป็นทำเลที่ค่อนข้างมูลค่าสูงตามเศรษฐกิจณตอนนี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าถือว่าตอบโจทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ตอบโจทย์มากครับผม
สาทรเป็นทำเลที่ดีในระดับหนึ่งแต่ผู้คนน่าจะแน่นสถานที่ทำงานพวกคอนโดก็ขึ้นในบริเวณละแวกนี้แล้วก็ยังมีโรงเรียนเพราะฉะนั้นมองดูแล้วว่ามันน่าจะค่อนข้างแออัดนิดนึงแต่ว่าความสะดวกสบายอ่ะดีที่สุดในทำเลนี้เลยก็การเดินทางมันก็ใกล้เราจะได้ไม่เปลืองเวลาในการเดินทางเราก็มีเวลาพักผ่อนเพียงพอค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องของที่อยู่อาศัยในทำเลสาทรนะคะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่บ่อยๆ แล้วก็ก็คงจะทราบกันดีค่ะว่าบริเวณพื้นที่สาทรเนี่ยไม่ค่อยมีคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นใหม่มากเท่าไหร่ค่ะ ปีหนึ่งจะมีเพียง หนึ่งถึงสอง โครงการเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่ามี สอง ปัจจัยหลักๆ ค่ะ ปัจจัยแรกนั่นก็คือเรื่องของราคาค่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาของที่ดินนะคะ สูงเกินกว่า สอง ล้านบาทต่อตารางวาแล้ว และเรื่องที่สองนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ว่างเปล่าที่รอพัฒนาค่ะ แทบจะไม่มีเหลือแล้วล่ะค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยถูกปรับเปลี่ยนเป็นอาคารสำนักงาน โครงการ retail หรือว่า Mixed Use กันไปหมดแล้วล่ะค่ะ จากการที่ราคาที่ดินในทำเลสาทรมีราคาสูงมาก และก็ไม่ค่อยมีที่ดินแปลงใหญ่ให้พัฒนาทำให้คอนโดมิเนียมที่ติดถนนเส้นหลักในทำเลสาทรมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ตั้งแต่ สองแสน จนถึง สองแสนแปดหมื่น บาทต่อตารางเมตร หรือราคาเริ่มต้น ห้าถึงหก ล้านบาทขึ้นไปค่ะ ก็เหมือนกับที่พี่ๆหลายๆคนนะคะ ให้คำตอบว่าสาทรเป็นทำเลที่ดีมาก แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง สำหรับคอนโดมิเนียมในราคาที่จะสามารถจับต้องได้ ก็ต้องขยับเข้าไปภายในซอยสาทรฝั่งเลขคี่ค่ะ เช่น สาทรซอยหนึ่ง ถนนเย็นอากาศ ถนนนางลิ้นจี่ ถนนจันทร์ แล้วก็ซอยสวนพลู ที่จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนสาทร พระรามสี่ และนาราธิวาสได้สะดวกนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงในแง่ของการอยู่อาศัยนะคะ จากคำถามที่ว่าทำเลคอนโดมิเนียมที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้าง เนยก็ได้คำตอบจากพี่ๆมาแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าคอนโดมิเนียมภายในซอยสาทรเนี่ยถือเป็นคำตอบที่ดีเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่อยากจะอยู่ที่สาทรเพราะด้วยบรรยากาศที่แตกต่างจากโครงการที่ติดถนนใหญ่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าบริเวณสาทรเนี่ยเป็นแหล่งงานใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย แต่พอพ้นช่วง office hour ไปแล้ว หรือว่าเป็นช่วง weekend วันหยุดแล้วก็บรรยากาศจากความคึกคักเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไม่คึกคื้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งแตกต่างจากภายในซอยค่ะ เพราะภายในซอยนะคะจะมีสีสันของการใช้ชีวิตที่มากกว่าค่ะ ก็เนื่องด้วยบริเวณภายในซอยเนี่ยเขาเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ร้านอาหารรวมไปถึงสวนสาธารณะเนี่ยอยู่ครบครันเลย จะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ ก็เหมือนเป็นโอเอซิสค่ะ ที่อยู่ท่ามกลางใจกลางความวุ่นวายนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังคงสีสันของการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับการลงทุนในด้านของตัวเลขนะคะ ก็ยังจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรค่ะ ถ้าเป็นคอนโดโครงการติดถนนสาทรนะคะ จะมีราคาเติบโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ Capital Gain เฉลี่ยปีละ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอนโดมิเนียมภายในซอยจะมีราคาค่าเติบโตเฉลี่ยปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ Capital Gain เฉลี่ยปีละ สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ ที่คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำเลสีลม สาทร พระรามสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายจากโครงการ Mixed Use ตลอดแนวเส้นถนนพระรามสี่นั่นเองค่ะ ตั้งแต่พระรามสี่สามย่านจนไปถึงพระรามสี่รัชดาภิเษกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีโครงการที่น่าสนใจค่ะ คือ The Shade สาทรหนึ่ง คอนโดมิเนียม Low Rise ใหม่ใจกลางสาทร ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะ ก็สามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ค่ะ ที่เซลล์แกลเลอรี่ซอยสาทรหนึ่งค่ะ พักจากเรื่องหนักๆนะคะ เรามาที่เรื่องของกินกันบ้างค่ะ ที่สาทรแห่งนี้นะคะ มีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ต่างๆเนี่ยมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะอาหารนานาชาตินะคะ จะบอกได้ว่าจริงๆแล้วถนนสาทรเนี่ยมีตั้งแต่อาหารสตรีทฟู้ดไปจนถึงระดับมิชลินสตาร์เลย เหตุผลที่มีความหลากหลายแล้วก็นานาชาติขนาดนี้แล้วก็นั่นก็เพราะว่าบริเวณสาทรค่ะ เป็นแหล่งงานแล้วก็สถานทูตค่ะทำให้ผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนี้นะคะ มีตั้งแต่พนักงานออฟฟิศทั่วไปไปจนถึงระดับผู้บริหาร รวมไปถึงนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ อีกหนึ่งจุดสังเกตนะคะที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือโรงแรมนั่นเองค่ะ โรงแรมที่ตั้งอยู่ที่บริเวณสาทรนะคะ จะเป็นโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวทั้งนั้นเลย และก่อนหน้านี้นะคะ ที่เนยนั่งมาที่ถนนเย็นอากาศเส้นนี้นะคะเรียกได้ว่าเห็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่มากมายเลยล่ะค่ะ และเหตุผลที่เนยมาจบอยู่ที่ร้านนี้นะคะ นั่นก็คือร้าน G Story หน้าตาอาหารเนี่ยน่าทานมากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่คาเฟ่เท่านั้นค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะเขายังมีร้านทำเล็บ ร้านทำผม รวมไปถึงคลินิกทำฟันด้วยล่ะค่ะ เนยรู้สึกว่าถนนสาทรเนี่ยนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยจริงๆค่ะ ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปทานของว่างก่อนนะคะ อิ่มท้องกันไปแล้วนะคะ งั้นเรามาสรุปกันบ้างดีกว่าค่ะ กับคำถามที่ว่าทำเลคอนโดมิเนียมที่ดีควรจะต้องมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ได้คำตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าทำเลสาทรเนี่ยแหละค่ะ เป็นทำเลที่ดี เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเลยค่ะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยสังคมระดับไฮเอ็น ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโครงการหรือว่าคอนโดมิเนียมที่อยู่ทำเลสาทรแล้วก็ในขอแนะนำเลยค่ะ โครงการคอนโดมิเนียมในซอยย่อยหรือว่าในซอยสาทรนั่นเองค่ะ เพราะนอกจากจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ครบครันเช่นเดียวกันแล้วนะคะ ราคายังไม่สูงมากอีกด้วยค่ะ สามารถจับต้องได้ ดังนั้นนะคะ ก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองมาดูโครงการกันนะคะ ครั้งหน้านะคะ TerraBKK จะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ศักยภาพทำเลที่ไหน คอยติดตามได้ค่ะในรายการรู้ที่รู้ทางสำหรับวันนี้เนยต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ